2. กฎเร่งลงมือทำ เริ่มก่อนได้เปรียบ คุณจะเริ่มลงมือทำให้เร็วที่สุดได้อย่างไร กฎพื้นฐานในการจัดของข้อที่ 2 เพื่อเพิ่มเวลาว่างและได้ใช้ชีวิตเต็มศักยภาพก็คือ เร่งลงมือทำ สมัยที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเคยไหมที่เวลาตั้งใจจะทบทวนบทเรียนทีไร พอมาเห็นห้องรกก็อดไม่ได้ที่จะทำความสะอาด จัดห้องให้เสร็จซะก่อน หรือไม่ก็รอบๆโต๊ะทำงานที่เต็มไปด้วยเอกสารกองประเนินเป็นภูเขา ทำให้มองไปไม่มีกระจิตกระใจจะทำงานเลย หลายคนคงถอนหายใจและพึมพำว่า แหม ถ้าจัดโต๊ะสักหน่อยคงทำงานได้ดีขึ้นนะ ความรู้สึกในใจเหล่านี้อาจแฝงด้วยความไม่อยากเรียนหรือขี้เกียจทำงานซ่อนอยู่ แต่ก็คงปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่า สภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นระเบียบแบบนั้นเป็นอุปสรรคทำให้ไม่มีสมาธิ ไม่เช่นนั้นคงไม่มีสถานที่อย่างห้องอ่านหนังสือตามห้องสมุด หรือร้านกาแฟที่พวกคุณชอบไปนั่งทำงานกันเงียบๆหรอกครับ ดังนั้นการจัดของก็คือการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เพื่อให้คุณเริ่มทำงานได้เร็วขึ้น แล้วสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำเช่นนี้ได้นั้นเป็นแบบไหนกัน อันดับแรกคือ สภาพแวดล้อมที่หยิบฉวยของจำเป็นใช้ได้ง่าย ผมคิดว่าคงไม่มีใครเก็บคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่ใช้ประจำไว้ในลิ้นชักลึกๆหรอกครับ หรือไปฟิตเนสทุกวันแต่กลับเก็บชุดออกกำลังกายไว้ในตู้เสื้อผ้า เก็บรองเท้าไว้ในชั้น เก็บผ้าขนหนูไว้ในลิ้นชัก ซึ่งนี่เป็นวิธีเก็บที่ไม่เข้าท่าเลย จริงๆ แล้วหากอยากออกไปฟิตเนสได้สะดวกรวดเร็ว ก็ควรเตรียมชุดออกกำลังกายให้พร้อม แล้ววางไว้บริเวณที่หยิบได้ง่ายจะสะดวกกว่า การวางของต่างๆที่จำเป็นต้องใช้ไว้ในที่ที่หยิบได้ง่าย จึงนับเป็นก้าวแรกของการเร่งลงมือทำนั่นเอง อันดับ 2 คือ ลดขั้นตอน ผมทำรายการไลฟ์สดที่เว็บ Niconico Live โดยพูดเกี่ยวกับวิธีการต่างๆ โดยอิงทฤษฎีด้านจิตวิทยา ระยะหลังนี้ผมใช้กล้อง iPhone ถ่ายทำเป็นหลัก ก่อนหน้านี้ผมใช้คอมพิวเตอร์ จึงต้องเตรียมติดตั้งกล้องและเชื่อมต่อไมโครโฟน แต่พอเปลี่ยนมาใช้ iPhone แค่หยิบออกมาก็ไลฟ์สดได้เลย ตอนนี้ผมถ่ายรายการสดง่ายขึ้นมาก ไลฟ์ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ สบายๆ นอกจากนี้ เวลาที่ผมต้องทำแผนที่ความคิดหรือ Mind Map เพื่อจัดระเบียบข้อมูลสำหรับการบรรยายในที่ต่างๆ ผมก็ใช้แอปของ iPhone เช่นกัน เวลามีไอเดียอะไรผุดขึ้นมา ผมจดโน้ตได้ทันทีแค่ปลายนิ้วสัมผัส พอเป็นเช่นนี้ Mind Map ของผมจึงมีทั้งคุณภาพและปริมาณเพิ่มขึ้น โดยที่ใช้เวลาเตรียมงานไม่นาน เห็นได้ว่าพอลดขั้นตอนเตรียมงานลง ผลงานก็จะพัฒนาขึ้น เวลาที่ใช้ก็น้อยลงด้วย ถ้าอยากเร่งลงมือทำ ก่อนอื่นต้องลดสิ่งของที่ต้องใช้ คนที่มักกังวลว่าทำไมเริ่มงานไม่ได้สักที ทำไมใช้เวลานานกว่าจะเริ่มงานได้ ต้องหันมาทบทวนตัวเองดูบ้างว่าขั้นตอนเตรียมงานมากเกินไปไหม โดยส่วนใหญ่มักเกิดจากการต้องเตรียมของมากจนเกินไปนั่นเอง อย่างผมสมัยก่อนเวลาไลฟ์สดแต่ละที ต้องเตรียมคอมพิวเตอร์ กล้อง และไมค์ แต่ถ้าผมมัวแต่คิดว่าอันนี้ก็ต้องใช้นะ ถ้ามีอันนี้ก็ต้องมีอันนู้นอีก ผมคงเสียเวลาจนไม่ต้องทำอะไรกันพอดี คนที่ชอบยึดติดกับรูปแบบมากๆ มักทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน เพราะมัวแต่เตรียมนั่นเตรียมนี่วุ่นวายไปหมด คนประเภทนี้มักเพิ่มขั้นตอนที่ไม่จำเป็นขึ้นมามากเกินไป ดังนั้นเพื่อลดขั้นตอนเตรียมงานและเร่งลงมือทำให้ได้นั้น สิ่งสำคัญคือให้ลดสิ่งของที่ต้องใช้ลง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้มีแนวคิดแบบ minimalist ที่เน้นการลดทอนสิ่งของต่างๆลงไปเสียหมดนะครับ ขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันดูนะครับ สมมุติว่าผมจะไลฟ์สดรายการและจะใช้ขาตั้งกล้อง 3 ขาอันเล็กๆเพื่อตั้ง iPhone แน่นอนว่าถ้าผมลดอุปกรณ์ที่ใช้โดยเอาขาตั้งกล้อง 3 ขาออกไปก็ย่อมได้ แต่ถามว่าถ้าไม่มีขาตั้งกล้อง 3 ขา ผมก็ต้องไปหามุมดีๆเพื่อตั้งกล้องอีก ถูกไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่อาจเกิดขึ้นคือ มีขั้นตอนยุ่งยากเพิ่มขึ้นไปอีกในท้ายที่สุด ทั้งที่แค่มีขาตั้งกล้อง 3 ขาให้ผมวาง iPhone ผมก็ถ่ายทำรายการได้ทันทีเลย ทุกคนคงเห็นแล้วว่าการลดสิ่งของเพื่อลดขั้นตอนคือการลดสิ่งที่ต้องใช้ในขอบเขตที่เหมาะสม เพื่อเร่งลงมือทำให้ได้ ไม่ใช่ว่าลดทุกอย่างลงจนเสียเวลามากขึ้น สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการลงมือทำทันที 1. หยิบของที่จำเป็นต้องใช้ได้ง่าย วางของที่จำเป็นต้องใช้ในที่ที่หยิบได้ง่าย พอถึงเวลาก็ใช้ได้เลย 2. ลดขั้นตอน ลดขั้นตอนก่อนลงมือทำ ทำให้ใช้เวลาน้อยลง 3. เร่งลงมือทำได้เลย ก็ start ไปเลย กฎ 20 วินาทีของ Shawn Achor นอกจากลดขั้นตอนแล้ว คุณต้องลดเวลาด้วย ตามที่ Shawn Achor นักจิตวิทยาจากมหาลัยฮาร์วาร์ดได้กล่าวถึงงานวิจัยของตนเองที่มีชื่อว่ากฎ 20 วินาทีไว้ดังนี้ เพียงแค่ลดเวลาเตรียมการให้น้อยลงกว่าเดิมอีก 20 วิ มนุษย์จะทำสิ่งนั้นจนเป็นนิสัยได้ ในทางกลับกัน ถ้าอยากเลิกนิสัยอะไรบางอย่าง ก็เพียงแค่เพิ่มเวลาเตรียมการไปอีก 20 วินาที ถ้าคุณมีงานคั่งค้างอยากจะทำให้เสร็จๆ แค่ลดเวลาเตรียมการก่อนลงมือ 20 วิ คุณก็จะทำงานนั้นได้สำเร็จ เวลาที่คุณคิดจะลดขั้นตอน ลดสิ่งของที่ต้องใช้ในการทำงาน ก็ลองคิดเผื่อไปด้วยก็ได้ว่า คุณจะลดเวลาเตรียมงานลงอีก 20 วินาทีได้ยังไง แนวคิดแบบ affordance หรือกระตุ้นให้กระทำ สภาพแวดล้อมที่เอื้อให้เร่งลงมือทำได้สูงสุดคือสภาพแวดล้อมที่เห็นแล้วทำตามได้ง่าย ซึ่งทำได้โดยใช้แนวคิดแบบ affordance affordance หรืออาจเรียกว่า signifier หมายถึงลักษณะที่กระตุ้นให้ทำทันที เช่น ข้างหน้ามีเก้าอี้ตัวหนึ่ง สิ่งที่คุณจะทำกับเก้าอี้ได้ก็คือนั่ง หรือถ้าเจอเก้าอี้แบบพับได้ คุณก็อาจจะพับแล้วย้ายไปที่อื่น ถ้าข้างหน้ามีประตู คุณก็ผลักประตู ถ้าคุณเจอประตูแบบดึง คุณก็ดึงนั่นแหละครับ ดังนั้น affordance ก็คือลักษณะที่บอกใบ้ให้รู้ว่าต้องทำยังไงโดยอัตโนมัติ การใช้ affordance ทำให้เราเห็นสิ่งนั้นปุ๊บ แล้วทำได้ปั๊บโดยอัตโนมัติ และกระตุ้นให้ลงมือทำได้ทันที สมมุติว่ามีหนังสือเล่มหนึ่งที่คุณอยากอ่านรวดเดียวจบ ก็ห้ามคิดเด็ดขาดว่าวันนี้อ่านเล่มไหนดีนะ ไม่อย่างนั้นคุณจะอ่านไม่จบ แต่ให้วางหนังสือเล่มนั้นเตรียมไว้บนโต๊ะ เมื่อคุณมานั่งที่โต๊ะและเห็นหนังสือวางอยู่ ก็จะรู้ได้ทันทีว่า อ๋อ ฉันจะต้องอ่านเล่มนี้ให้จบ ตัดสินใจว่าจะทำอะไรกับห้องนี้ แนวคิดแบบ affordance นั้นมีประโยชน์ในการจัดของหรือจัดห้องด้วย คุณประยุกต์ใช้แนวคิดนี้ได้โดยกำหนดว่าคุณจะทำอะไรกับห้องนี้และคุณต้องใช้ของอะไรบ้าง ในทางตรงกันข้าม ก็จะทำให้คุณรู้ว่าของอะไรที่ไม่จำเป็นต้องใช้ ซึ่งช่วยลดของลงได้ด้วย แม้คุณจะกำหนดว่าโต๊ะตัวนี้ใช้อ่านหนังสือหรือทำงาน แต่คุณก็มักเผลอดูหนังในคอมพิวเตอร์หรือเผลอกินข้าวบนโต๊ะ ขณะที่คุณเผลอทำนั่นทำนี่ สุดท้ายคุณก็เผลอวางของที่ไม่ควรจะอยู่ตรงนั้นทิ้งเอาไว้จนได้ แล้วของที่ไม่จำเป็นเหล่านั้นก็พอกพูนมากขึ้นจนรกขึ้นเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ตกอยู่ในสภาพเช่นนั้น คุณต้องเชื่อมโยงสถานที่นั้นๆกับพฤติกรรมของคุณให้แม่นๆ ต้องหมั่นระลึกอยู่เสมอว่าสถานที่นี้หรือห้องนี้ของคุณจะทำแค่กิจกรรมนี้เท่านั้น จริงๆแล้วมีวิธีง่ายๆที่ทำแล้วได้ผลด้วย นั่นคือการใช้ปากกาเมจิกเขียนระบุกิจกรรมเฉพาะอย่างตัวโตๆลงในกระดาษโพสต์อิทแผ่นใหญ่แล้วก็แปะเอาไว้ เช่นถ้าเป็นที่โต๊ะก็อาจจะเขียนว่าเรียนหรือทำงาน คุณอาจคิดว่าวิธีนี้บ้าบอไปหน่อย แต่ผมขอบอกว่าการติดกระดาษโพสต์อิทจะช่วยฝึกนิสัยได้ผลอย่างมาก แรกเริ่มนั้นมีการใช้วิธีนี้รักษาคนที่เรียนรู้ได้ช้า เช่นผู้ป่วยที่มีความบกพร่องทางพัฒนาการ ถ้าคุณติดกระดาษโพสต์อิทแบบนี้ทั่วบ้าน คุณก็จะไม่สับสนว่าจะทำอะไรดี และเริ่มลงมือทำได้เร็วขึ้น อีกทั้งไม่รู้สึกยุ่งยากเวลาเริ่มทำอะไรสักอย่าง และยังทำให้รู้จักวางของได้ถูกที่อีกด้วย รีบไปซื้อกระดาษโพสต์อิทแล้วลองใช้กันดูนะครับ จะได้รู้ว่าดียังไง ผมขอแนะนำให้ใช้แบบติดหนึบที่มีกาวติดอยู่ทั่วแผ่นเลยนะครับ Point สร้างสภาพแวดล้อมที่ช่วยให้คุณเริ่มลงมือทำกิจกรรมใดๆได้ทันที ลดขั้นตอน ลดสิ่งของที่ไม่จำเป็นลง แล้วหันมาเพิ่มศักยภาพให้กับชีวิตกันดีกว่า